ไหนให้นักเรียนเขียนสมาชิกในครอบครัว
The Gramercy in GTA Online Girl. Yo, the GTA Online. The boss subscribe.
เขียนอย่างเดียวเหรอหรือเขียนว่าต้องทำอะไรบ้าง
โอเคนะครับ
บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในบ้าน
การเปิดตัวของผมนะจะเป็นภาษา
ไม่ขอให้เขียนครอบครัวอย่างเดียว
อังกฤษนะผม
ว่ามีใครบ้างแค่เนี้ย
พิมพ์เปิดเลย
แม่พี่และฉันแค่เนี้ย
แค่นี้คืออะไร แล้วหนูเกิดมาได้ไง
อ่ะ ก็ไม่ได้อยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่เหรอ
เขา อะไร
ถ้าปู่กับย่าอยู่ ถ้าแม่อยู่ที่บ้านปู่กับย่าแม่ก็เขียน ปู่กับย่าด้วยเหรอ
อืมนี่ไม่ได้อยู่
งงเลย อยู่กำแพงแสนไปเรียนไม่ได้
เปิดหน่อยอันนั้น
เพราะว่าหนูอยู่
กดค้างเลยนะผม
เราก็ไปเขียน
แม่ก็เขียน
เหลืองแหละ อ่ะ
ในชีวิตจริงเขาจะแบบบิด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 แต่ผมอย่างกดค้างเลยนะผม
อะไรเหรอ
ชีวิตจริงเขาค่อยๆบิดนะผม
เขียนเสร็จแล้ว
ผมกดค้างนะผม เดี๋ยวผมจะ fuck you เมื่อไหร่มึงจะเล่นวะ นะฝากถึง Master TV
อะไร
แล้วก็เตอร์ทีวีนะผม
พี่เขียน
สองประเด็นนะ
ทำไมไม่เขียนคำว่าที่
เล่น GTA ให้ดูหน่อยนะผม ถ่ายคลิป GTA เลยนะเปิดกล้องเปิดคอมแล้วก็เอากล้องมาถ่ายคอมแล้วก็เล่น
อยู่คน
GTA เลยนะโอเค โอเค นะเดี๋ยว วันไหนนะ ถ้าผมเอาโทรศัพท์ไป บ้านของเตอร์ทีวีนะเดี๋ยวเราจะ มา คลาสด้วยกันนะผม
เหรอ
บูถ้ายกล้อได้นะเกมนี้ดีเลยอะ
เขียนเขียน ทำไม ไม่เขียน
เอามาทำไม ไรประโยชน์สิ้นดี อ๋อไปฉลามพันดุนะ คราวนี้ชื่อยูคตี้นะผม ฉลามพันดุลอยทีเดียวเชียว
เออเอาไปวางตรงนี้ แล้วก็พักอีก
คราวนี้ชื่อยูคตี้นะฮะ ผมจะบอกว่าคุณ มาสเตอร์ทีวีนะที่คอมเมนเตอร์ทีวีนั่นก็คือคนเดียวที่ผมพูดนะคนเดียวกันเลยนะผม
แค่นี้มันกิน
ฟึบสไฟนโฮไป
ฉันเขียนดีๆก่อนทีเดียวมันจะได้ไปกิน อ่ะ
ออมมันไม่กิน
แม่อยากกินสตรอเบอรี่
ซื้อลามโบกินี่ขี่นะ
สตรอเบอรี่
อืม
ไม่อยากกินไอเนี้ยเมลอน
หนูอยากกินสตรอเบอรี่อ่ะ
มันก็ไม่ต้องกิน
ฮะ ก็หนูไม่เอาไงหนูจะเอาสตรอเบอรี่หนู
ไมโลมันแข็ง
ชอบสตรอเบอรี่มันอร่อย
สตรอเบอรี่กับเมลอน
เดี๋ยววันไหนผมจะเข้าเซิร์ฟเดียวกันกับ
แต่สตรอเบอรี่มันไม่มีช็อกโกแลตนะ
เตเลอร์ทีวีนะ นี่ครับมีคนเข้าเซิร์ฟมา
ชิม
เยอะเลยทีเดียวนะ
สตรอเบอรี่
ก็ดิฟตั้งนานนะผม
สวัสดีครับผม เย้
ไม่มี part สองเหรอ
อ่ะแค่นี้
มี
แลมโบกินี มา
พี่ต้องสะเทือนกัน
อยู่แบบ สตีฟแฟมิลี่ครับ
ไม่ใช่23ครับตลก
โอเค เขาไม่เล่นเปิด ไปแล้ว เฮ้ยรีบไปไม่ได้ผมต้อง TP ไปหาพี่โบ๊ทเองก่อน TP หาพี่โบ๊ทเลย
ดูนี่อยู่กับแบบอะไรครับ
ครับแบบนี้มีที่มา
โอ้เสียงมัน
นี่ผมคนเดียวที่ไม่ได้ยินเสียง
พี่ก็ไม่ได้ยิน
พี่ปองได้ยินเสียงคนเดียวอ่ะ
ได้ยินดิ
ผมไม่ได้ยิน พี่โบ๊ทเกิดอะไรขึ้นอะพี่
ไม่เหมือนโดนผมเมื่อกี้ มันเปิดเองอะพี่เกิดมาที่ห้องนอนห้องนึงอะ
อ๋อ
เฮ้ยเสียงลมมาเฮ้ยเสียงลมได้ไงวะ
ผมไม่ได้ยินผมเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ยินเสียง
เฮ้ย teleport
เดี๋ยวผมมาละ
โอ้ดูรูปดิมอนมอนเอาไปด้วยมอนจะทิ้งไว้
พี่ทีมาดิแค่เป็นไททันนี่หว่า
บอลดูไททัน
แต่ว่าเสียงอะไรผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
เสียงลมมอน เรากูด้วยพวกมึง ประตู
ได้เสียง
ลงมาแล้ว
ต้องเมื่อกี้ได้ยินเสียงว่าป่าวะ
เสียงของประตูมันบอกให้เราโทรศัพท์มา
พี่รับเลยพี่รับเลย
ซื้อไหนอ่ะ
ไม่ยินอะไรเลยนะ
ผมไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
โอเคนะ
ได้ยินเสียงมาแล้วเสียงเราโอ้ไฟดับไฟดับไฟดับ ปุ่มแล้ว เปิดไฟดิ
เฮ้ยพี่ฟังตามมาเลยพี่ฟังตามมา
ตายแน่สัส
ไอ้ผมเปิด นี่ไงผมพิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่นะ อันหนามันบอกว่าอะไรวะพี่
คนจังวะ
อะไร
โอ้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 นี่มันวิกิพีเดียนี่หว่า
ใช่มันคือวิกิพีเดีย
ตายแน่สัส
ดีม มองไม่เห็นเลยว่ะ
เอ้ยเสียงโทรศัพท์ป่ะพี่
เหมือนเป็นพิธีกรรมอะไรสักอย่างนึงอะ พี่ไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
ตุ๊กตาสีสยองอุ้ย นี่ โอ้ my god
โอ้ย
เอา
อะไรป้อง
เกิดอะไรขึ้น
มันเริ่มหลอก ต้องเริ่มเฮ้ยเฮ้ยหน้ากากของทองไอ้ป้องมึงใส่ทำไมอ่ะผมไม่ได้ใส่
ไม่มันใส่เองมันใส่พี่มันใส่ พี่ไม่ต้องใส่ผมฟักทองด้วย
part 2
ตาย เออที่ไหนที่ไหนที่ไหน What the fuck What the fuck Help me Help me
ที่สี่
What the fuck อะ
เมื่อวานดูเหมือนว่าคุณสมเดชเนี่ยเขาจะเข้าห้องน้ำนานผิดปกติฉันคิดว่ามันต้องมีพิรุธอะไรแน่ๆลองดูสิค้นหาโอ้โห
อะ
มันอยู่ตรงตู้ยานี่เอง ไม่ได้ โอ้พวกแอบท่ายากค่ะท่านี้นี่ริดสีดวงแตกแน่นอนค่ะ เราปิดฝาส้วมก่อน เนี่ย ว่าแล้วว่าเดี๋ยวต้องเข้ามาในห้องน้ำแน่ๆ ไปในห้องน้ำกันไหมคะ ส้วม ก็ เดินมา นี่เรียบร้อยค่ะ นี่
เดเดเดมีหมอมีหมอเฮ้ย
พื้น
โอ
แล้วรอยโดนผ้าม่านออก
เบาหน่อยดีเล่นเกมอ่ะ
้
ดีกว่านะ
เบาดีๆอยู่ในหูอ่ะ เอ้ย
ก็มึงเสียงดังกูฟังไม่รู้เรื่อง
อื ม
นี่
อื
บ้านเราอยู่ชั้นที่10นะคะเพื่อเงินผมทำได้ทุกอย่างเข้าใจละ
ม โอ
ผ้าม่าน้ค่ะ
โอ้
ให้สามีของเรารู้นี่ใส่
โอ
โอ้ไม่ได้
้
เกิดมาเนี่ย
ตูม
งั้นวางบันได
อืม
ใส่เข้าไป ปึ๊บ โอเค แล้วตามด้วยผ้าม่าน ม่านติดไม่ได้อ่ะ อ๋อนี่ไง นี่ย้ายมาแล้วค่ะหนึ่งข้างปึ๊บ ผ้าม่านออกมา ย้ายติดอันนี้อีกหนึ่งข้างแล้วก็ปิด ปึ๊บและแล้วเก็บเงินเลยจ้า วันนี้ฉันดูเป็นคนที่หล่อและดูรวยมาก
โอ้เสียงดัง
แล้วทำไมสัตว์
อารมณ์ดีไปเถอะฉันต้องเอาเงินมาจากมือเขาให้ได้ สิปึ๊บเอา เดี๋ยวทำไมมีละคนอะทำไมมีละคนนายคิดเหมือนฉันไหมสามีหนึ่งฉันก็คิดเหมือนนายนะสามีสองอยากให้เมียขโมยเงิน หน้าต่างไม่ได้ใช่ไหม เปิดประตูแทน เอ้า ไอ้บ้า เฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงดีอะเฮ้ยเดี๋ยวโห นี่มันตัวปลอมนี่นะฉลาดหลักแหลมมากเอาตัวปลอมมาหลอกฉันเอามานี่เลยเงินก้อนนี้เป็นของฉันวันนี้ดูแปลกมากๆเลยค่ะมีของกองอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขวดที่มีกระบวยอะไรก็ไม่รู้นะคะสกอตเทปแล้วก็ผ้าคลุม ถ้าเราไปเก็บเงินเนี่ย น่าจะไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีหน้าต่างอยู่ใช่ไหม งั้นแล้วก็
โอ
เก็บผ้ามาก่อน
้
เฮ้ย นี่มันกระทะโคเรียปิงนี่นา สามีเอามาซ่อนตรงนี้ได้ยังไง เฮ้ย โอ้โห มันมีไฟร้อนแรงด้วย มอบเงินให้เจ้าปลดปล่อยข้าซะ
เฮ้ยเหี้ย
ให้ของที่เจ้าต้องการนั่นก็คืออาหารเกาหลี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นเอาสกอตเทปมา สกอตเทปเอาไปทำอะไรได้เนี่ย ปิดหน้าต่าง เออ ปิดหน้าต่างได้ เท่านี้สามีของเราก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้วค่ะ งั้นฉันเดินไปเก็บเงินเลยแล้วกัน เออ อย่าคิดนะว่าฉันไม่เห็นน่ะก็
ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย